สวัสดีครับ ก็ยังคงพบกันเหมือนเดิมนะครับ กับผมสุวิทย์ร่วมทองนะครับครูฝึกฝ่ายขายจากบริษัทโตโยต้าเมืองตรังครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมนะครับ หรือไปทำความรู้จักนะครับกับ ตัวก็เรียกว่าหน้าจอสัมผัสนะครับแบบทัชสกรีนนะครับ หรือหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับ ในรถยนต์โตโยต้ารุ่น Veloz 1.5 Premium นะครับ ซึ่งจะต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่มีการนำเสนอภาพรวมนะครับของรถยนต์โตโยต้ารุ่น Veloz นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาเจาะลึกเข้ามานะครับ มาดูฟังก์ชัน การใช้งานหรือว่าหน้าจอเครื่องเสียงนะครับทัชสกรีนหรือหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วว่าแต่ละฟังก์ชันมันใช้งานอย่างไร แล้วมันมีวิธีการหรือการ เรียนรู้ที่ง่ายแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับหน้าจอที่เพื่อนๆทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ใช่แล้วครับ เป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนหรือว่าหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับ ที่ผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักนะครับ ซึ่งจะอยู่ในเกรดรุ่นนะครับ เป็น Veloz 1.5 Premium นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแต่ละปุ่มหรือแต่ละฟังก์ชันมันมีการใช้งานเป็นแบบไหนบ้างนะครับ มาดูในส่วนของปุ่มแรกนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับก็เรียกว่าปุ่มไมโครโฟนนะครับ ก็สามารถที่จะ นำไมโครโฟนมาเชื่อมต่อได้นะครับ ปุ่มถัดมานะครับ หรือปุ่มที่2นะครับก็เรียกว่าปุ่ม Home นะครับ หรือปุ่มแสดงหน้าจอหลัก นะครับ ถัดมาครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการ เพิ่มนะครับหรือเป็นปุ่มควบคุม ระดับเสียงนะครับ ก็เป็นการเพิ่มเสียงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการลดเสียงนะครับ ปุ่มถัดมาครับ ตัวนี้เป็นปุ่มคำสั่งเสียงนะครับ ซึ่งจะเปิดใช้งานนะครับ ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่มีการ เชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ หรือผ่านโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ระบบการสั่งการด้วยเสียงนะครับ ก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งปุ่มนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นรูปดาวรูปนี้นะครับ ก็คือปุ่มก็เรียกว่าปุ่มฟังก์ชันกำหนดนะครับ ซึ่งเป็นรายการโปรดนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปเซตค่าหรือเพิ่มรายการโปรดนะครับ จากปุ่มนี้ได้นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของการเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ถัดมานะครับก็ ตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ปุ่มที่เขาเรียกว่าการปิดหน้าจอนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดเรามีการกดปุ่มตัวนี้นะครับ หน้าจอก็จะออฟนะครับลงไปนะครับ แล้วก็แต่นะครับในส่วนของ ถ้าเพื่อนๆเล่นเครื่องเสียงอยู่นะครับ ตัวนี้เสียงก็ยังออกเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันสามารถที่จะออฟหน้าจอให้ได้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการขับขี่นะครับ ไม่ให้ในส่วนของ หน้าจอนะครับ มารบกวนสมาธิในการขับขี่ได้ตัวนี้นะครับ ปุ่มถัดมานะครับ ก็เป็นในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ การเช็คค่าต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะใช้ผ่านปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับ อีกหนึ่งแถบสถานะตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ในกรณีที่เรามีการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธไปแล้วนะครับ ก็จะ แสดงสถานะนะครับ ในส่วนของ สมาร์ทโฟนนะครับ ซึ่งเป็นในส่วนของค่าแบตเตอรี่นะครับ ที่แสดงแถบสถานะด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ก็เรียกว่าสัญญาณนะครับ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่เราเชื่อมต่อไว้ แล้วก็สถานะของการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ถัดลงมาครับเพื่อนๆครับเป็นกรอบตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของ แสดงสถานะจอนะครับ เป็นระบบของเครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นพวกไฟล์ต่างๆ หรือชื่อเพลงต่างๆนะครับ โหมดการเล่นต่างๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นโหมดวิทยุนะครับ ก็สามารถที่จะแสดงแถบสถานะตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะเลือก ฟังก์ชันการใช้งานในส่วนของระบบเครื่องเสียงได้นะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ในส่วนของโทรศัพท์นะครับ ถ้าเรามีการเชื่อมต่อบลูทูธไว้นะครับ เราเข้าไปก็สามารถที่จะ กดหมายเลขนะครับ หรือกดดูข้อมูลต่างๆนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนไว้นะครับ ถัดมานะครับ ในส่วนของ Android Auto นะครับ ตัวนี้นะครับใช้ในกรณีที่ เพื่อนๆใช้ โทรศัพท์ หรือว่า ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านฟังก์ชันการใช้งาน Android Auto ได้นะครับ ก็จะทำให้การเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือหรือสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆกับหน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ก็ทำงานแล้วก็เชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆใช้ในส่วนของ โทรศัพท์ iPhone นะครับ หรือว่าระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เชื่อมต่อให้ดูนะครับ กรณีที่เราเสียบนะครับ เสียบสายนะครับ การเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับแสดงสถานะก็จะเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับ ก็สามารถจะเข้าไปใช้งานนะครับได้นะครับ แล้วก็ สัมผัสหน้าจอได้นะครับ ง่ายสะดวกสบายนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะล้ำแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็คือข้อมูลนะครับ ในส่วนของยานพาหนะนะครับ เข้าไปดูด้านในนะครับ ก็จะมีในส่วนของอุณหภูมิภายนอกนะครับ อุณหภูมิน้ำหรือว่าน้ำหล่อเย็นนะครับ แล้วก็มีแรงดันไฟฟ้า หรือว่าแรงดันไฟของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราสามารถเช็คข้อมูลเบื้องต้นได้นะครับ ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะครับ ก็เหมือนที่บอกสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ทั้งในส่วนของ FM นะครับ หรือว่า AM นะครับ เราก็ สามารถที่จะ รองรับนะครับช่อง FM ได้ถึง 3 ช่องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ เซตในส่วนของ ช่องหรือคลื่นวิทยุได้เป็น หลากหลายนะครับในส่วนของการใช้งานด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานหรือการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของ USB แล้วก็ iPod นะครับและอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับฟังก์ชันสุดท้ายก็คือในส่วนของการตั้งค่าหรือว่าเซตค่าต่างๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับให้เพื่อนๆเข้าไปสามารถที่จะเซตค่าการใช้งานของระบบเครื่องเสียงหรือว่าหน้าจอเครื่องเสียงรุ่นนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวปุ่มปิดเสียงนะครับตัวนี้กรณีที่เราใช้แต่หน้าจออย่างเดียวแต่ต้องการที่จะปิดเฉพาะเสียงนะครับก็สามารถที่จะ กด ผ่านนะครับในส่วนของฟังก์ชันตรงนี้ได้เลย นะครับก็เป็นไงบ้างครับในส่วนของภาพรวมนะครับที่ผมนำมาทำความรู้จักนะครับในส่วนของฟังก์ชันหรือว่าปุ่มต่างๆนะครับของหน้าจอเครื่องเสียงรถยนต์นะครับที่เป็นเกรดรุ่น 1.5 พรีเมียมนะครับในส่วนของ Veloz รุ่นนี้นะครับในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานที่เป็นการเชื่อมต่อต่างๆหรือข้อมูลในเชิงลึกก็เพื่อนๆสามารถเข้าไป ติดตามนะครับในส่วนของช่อง YouTube นะครับ search นะครับหาคำว่าครูสอนใช้รถนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับครูสอนใช้รถนะครับเป็นช่อง YouTube ที่ ผม ใส่ข้อมูลนะแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกดูนะครับการนำเสนอฟังก์ชันการใช้งานต่างๆหรือแม้แต่การอัปเกรดรุ่นต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปติดตามนะครับแล้วก็อัปเดตสถานะการใช้งานหรือนำเสนอนะครับต้องการให้ แนะนำวิธีการใช้งานหรือฟังก์ชันไหนก็สามารถที่จะเข้าไป inbox นะครับหรือสามารถที่จะ นำเสนอผ่านช่องแชทได้นะครับก็ยินดีที่จะ นำคลิปนะครับมาอัปเดตนะครับแล้วก็มาแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆเพื่อการใช้งานที่ถูกต้องนะครับตรงนี้ก็เพิ่มในส่วนของลักษณะการใช้งานที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามนะครับฝากอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ในส่วนของการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ